สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไอซ์จะพามาเที่ยวที่ Lot 89 Cafe นะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอปลวกแดงนะ
ไฮไลท์เขาเนี่ยตัวนี้เนี่ย
น้องเจนสั่งอะไรอ่ะ
ไลชี่
Butterfly
butterfly
Lychee Butterfly นะครับทุกคนนี่นะครับ
yes
ทุกคนดู
fly
รสชาติเป็นยังไงบ้างครับ เปรี้ยวหวาน
กลมกล่อมละมุนมันซ่าๆเป็นรสได้ลิ้มรสเหมือนรสกินลิ้นจี่อะลิ้นจี่สดๆ
อ๋อ เป็น signature ของที่นี่นะครับ
เป็น signature ของร้านที่นี่อร่อยมากเลยค่ะ
น่าทานมากเลยทุกคน ไหนลองชิมให้ดูหน่อยครับ อืม
เยี่ยม
ฟิน
เป็นกิมมิคของร้านนี้นะคะคือรสชาติมันก็จะออกละมุนแล้วก็ออกรสเปรี้ยวของเลมอนนิดนึง
เดี๋ยวลองชิ้นแรกนะครับ
อ่ะ
ทำไมไม่เอาอันเล็กๆหน่อย
แล้วมันก็ออกรสชาติของเลมอน
ติดเค็ม เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะทุกคน
มันคงเป็นพวก
โอ้
อะไร
อร่อยมากทุกคน layer มันจะมีความเป็นเค้กแล้วก็เหมือนข้างในอ่ะเป็นเมล็ดของถั่วบดหรือถั่วอัลมอนด์หรืออะไรสักอย่างเนี่ยกลิ่นจะหอมขึ้นจมูกมากนะครับที่เขาราดด้วยน้ำเชื่อมอะครับที่มันเป็นเหมือนน้ำเชื่อมที่มันเป็นผลึกอ่ะ
ที่อื่น แพงกว่า มันของ ลองกินกันมาแล้วนี่หว่าลองกินเนี่ยกาแฟ
พอกินเข้าไปมันตัดกับความเปรี้ยวพอดีครับ รสชาติอร่อยมากทุกคน
เคยกินหมดเลย
ฟินมาก วันนี้สมาชิกในทริปของเรานะครับก็มีไอซ์นะครับแล้วก็มีน้องแด้นะครับลองแจงสุดสวยนะครับแล้วก็มีสวยที่สุดในกลุ่มนะครับนี่คุณครูราตรีสวัสดีครับคุณครู
บรรยากาศดีค่ะถ่ายรูปสวยค่ะ
ถ่ายรูปสวยครับได้รูปไปเยอะไหมครับครูราตรี
ก็ประมาณ100 กว่ารูปค่ะ
100 กว่ารูปนะครับหัวตัดทิ้งได้2 รูปลองแจงได้รูปไปเยอะไหมครับ
ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ
ยังได้รูปไปประมาณเท่าไหร่กี่รูปครับ
ก็คนละ50กว่าลูก
อ๋อ50 กว่ารูปตัดออก <laughs> เหลือ3 รูป
คือถ่ายทุกคนดีหมดอะค่ะ
คุยนะคะ
บรรยากาศดีมากนะครับทุกคนแล้วก็มีคนพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้พลุกพล่านมากนะทุกคนก็ social distancing กันสุดฤทธิ์เลยนะครับ ก็รู้สึกดีนะนานๆได้ออกมาข้างนอกทีนึงแบบนี้ สงสัยต้องตลอดไปอีกหลายที่ละทุกคนคงได้เจอหลาย ๆ คลิปแน่ๆนอนเพราะว่าติดใจมากๆ
เป็นไงบ้างครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย